ครับ Tiger Mop นะครับ วันนี้เข้ามาดูแลลูกค้านะครับผมเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับ ก็เลย จะมาพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Tiger Mop อยู่นะครับ อันนี้เป็นพื้นไม้ลงยูรีเทนนะครับ สะอาดมากนะครับ ด้านนู้นก็เป็นกุฏิ ของหลวงพ่อนะครับ ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไปตอนนี้ทีมงานกำลังดูแลอยู่นะครับ ก็เลยพามาชม พื้นที่ใช้สอยนะครับ อันนี้สะอาดมากนะครับพื้น นะครับแทบไม่มีฝุ่นเลย อันนี้ก็ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสินค้าด้านนู้นกันดีกว่านะครับว่าสินค้าที่ใช้อยู่ที่นี่มี Tiger Mop ขนาดไหนบ้างนะครับ อันนี้พามาชมนะครับผม อันนี้คือ Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ Tiger Mop 24 นิ้ว ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ผมก็ถูประจำ
อ๋อ
ผมทำประจำทำ
ถ้าใช้ประจำก็เงาเลยใช่ไหมเนี่ยเงามากเลยใช่ไหมครับ โอ้ใช้ประจำ
นี่ตลาด
อ๋อศาลาครับผม
น้ำมัน
พอดีเจอหลวงพ่อที่ใช้พอดีครับผม
ผมผสมน้ำมันกลาง
อันนี้ Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ เป็นด้ามอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวมาให้ชมผ้าตรงนี้นิดนึง อันนี้ผ้านะครับผม
เนี่ยนี่ เนี่ย ในนั้นในนั้นมี
ครับ ครับผม
เขา พวกนี้เขามาอยู่กับผมหมด
ครับผม
เพราะผมต้องทำ
อ๋อ เป็นคนดูแลเหรอครับหลวงพ่อ
ความสะอาด
ครับ
นี่จะทำจะลุกมาทำ
ครับ นี้เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้คือบริเวณด้านในที่ใช้อยู่นะครับ เป็นพื้นไม้ลงยูรีเทน